สวัสดีค่ะทุกคนและนี่นะคะ test ปิกอัพ neck นะคะ สวัสดีค่ะ neck นะคะ 13K ค่ะ test เสียงให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ 13K นะคะ ถ้าไปเดินวงจรแล้วเสียงคุณจะกระหึ่มมากเลยนะคะแม่เหล็กอันนี้ก็ทูอันนี้ก็ไฟ ผสมกันค่ะ แรงมาก test เสียงนะคะ โอเคนะคะ เสียงตามสั่งเลยนะคะ 13K ค่ะ